สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ พามาพบกับอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้สวยเลยนะครับทำสีมาแล้วนะครับ เป็นเซฟิโร่นะครับนิสสันเซฟิโร่ A32 นะครับ ตัวนี้ตัวปี 1999 นะครับ ก็สวยงามพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้จะดีนะครับ เวลาที่เราจะเลี้ยวนะครับ รถจอดแล้วจะเลี้ยวเนี่ย ไฟทางด้านข้างนะซ้ายและขวามันก็จะเลี้ยวจะเปิดออกมานะครับส่องสว่างให้เรานะครับ ก็รถคันนี้นะครับ สวยงามนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สมบูรณ์จริงๆ เดี๋ยวจะดูว่าสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับล้อเดิมนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ แบบนี้ทำสีมาสวยๆนะครับ ก็ เจ้าของดูแลไว้ดีครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มาชมไปพร้อมๆกับผมเลย เอาเป็นว่าคันนี้เนี่ยพร้อมใช้งาน ใครชอบใครพร้อมก็ไปชมไปดูนะครับ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ผมเป็นคนหามาให้ชมนะครับ ไม่ใช่เป็นคนขายและไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ เป็นสื่อกลางเป็นช่องทางให้พี่น้องได้เจอรถที่น่าใช้นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าพี่น้องชื่นชอบช่องของผมก็ ฝาก กรุณาช่วยกด ติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ภายในยังแบบเดิมๆนะครับ สภาพก็พร้อมใช้งานนะครับ ปี 1999 นะครับ ถ้าใครยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับ Cefiro A32 ก็จะมีในคลับ Cefiro นะครับ เขาก็จะแยกรุ่นออกมาเป็น A32 เลยนะครับ ก็ยังมีพี่น้องที่เขายังใช้งาน อยู่ในปัจจุบันนะครับ เขามีทั้งเทคนิคและก็มีความรู้ที่เอามาแบ่งปัน มีช่างเก่งๆนะครับ อยู่แถวราชพฤกษ์แล้วก็ตามจุดต่างๆ ในกรุงเทพก็มีนะครับ ถ้าใครสนใจรถราคาแบบนี้ถือเป็นรถที่หรูหราแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ในราคาที่เปิดมา 59,000 บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ เจรจาต่อรองคุณก็น่าจะคร่าวๆราคาจริงจังจริงๆได้อยู่แล้วเนาะครับ โอ้ภายในสวยงามนะครับ ก็มีจอมี มาให้พร้อมแล้ว เครื่องเสียงเบาๆนะครับ ถ้าใครชอบโทรสอบถาม ไปดูรถไปทดลองขับ แล้วก็จะรู้ว่าที่เจ้าของเขาบอกว่าช่วงล่างนิ่มๆ เครื่องยนต์เกียร์ smooth smooth ได้เป็นยังไงนะครับ ต้องไปทดลองขับนะครับ เราจะซื้อรถนี่สำคัญคือต้องไปดูและทดลองขับนะครับ ไม่ต้องโอนจองอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีคนเอาไปแล้วเราก็หาคันใหม่นะครับ ก็สนใจโทรหาเจ้าของเลยนะครับ สภาพ ห้องเครื่องยนต์ก็บาเบลเดิมๆยังอยู่นะครับ เขาก็คงทำสีมาใหม่แล้ว เอานะครับ ถ้าใครชื่นชอบรถหรูๆสไตล์ เจ้านายนะครับ แต่ก่อนมันเป็นรถแบบของผู้บริหารเลยนะฮะ ก็โทรไปทดลองขับได้เลย ก็ขอให้ทุกท่านได้รถไว้ใช้งานนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่กดติดตามและช่วยกดดูโฆษณาให้ผมนะครับ ขอบพระคุณครับ